ช่วงที่แล้วเราได้ฟังเพลงคิดถึงบ้างเนอจากคุณกวางขาวลิเกสาวสวยอดีตลิเกเด็กเก่าในคณะของคุณเอชยา
พี่จะไปเรียนบางกอกคิดถึงบ้านนอกบางนะพี่นะ
พลังดีมากเลยนะเด็กคนนี้จริงครับ
ความสนุกเขา perfect มากเลยนะเมื่อกี้
ใช่ใช่
กันเนอะพี่เนอะอะไรเงี้ย
การ ลีลาอะไรของหนูการแสดงของหนู perfect
ถือว่าได้รับคำชมได้ดีเลยทีเดียว แล้วคุณจ๊ะจ๋าจะถ่ายทอดเพลงดอกนีออนบานค่ำได้ดีขนาดไหน เราไปฟังกันเลยครับ
ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบานค่ำ จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานค่ำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อย ลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ น้องสมพร บ้านอยู่เจียงไฮ้เลิกเก็บลำไยก็เลยมาเสิร์ฟอาหาร อยู่ตะวันแดงเดินโต๊ะมาตั้งนานเงินในบัญชีก็มีอยู่แค่นั้นเกิดถึงคนทั้งบ้านบ่เมินจะปิกบ้านเฮา ดอกไม้อะไรดึกแล้วยังไม่นอนก็ดอกนีออนบ้านคำ ชนละดา บ้านอยู่โคราชความจนพาพัดเข้ามาอยู่ในโรงงานนั่งเก็บพาโลทำโอทีมาทุกวัน เก็บสิบเป็นร้อยเพียงสร้างเป็นทางฝันอยากมีร้านอาหารขายของกินบ้านเองจากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฟัน เป็นลูกจ้างตังน้อย ลำบากเท่าใดบ่ยัน ดึกดึกดื่นดื่นยังยืนสู้งานเหนื่อยก็โทรหากันเนาะเราคนภาคค่ำ
โอ้โหสุดยอดมากเลยน้องพี่ขึ้นมานี่ก็มีโชว์ไต่บันไดเสียงนีออน
เอื้อน
โอ้โหไม่ธรรมดา
มาจากภาคเหนือไง
นี่ไง
แล้วก็ไปโคราช ก็ต้อง
อ้อมไปนิดนึงหน่อยอ่ะคอมเมนต์เถอะครับคณะกรรมการของเราครับ
ยากมาก ยากมากตัดสินไปเลยยากมาก
เอาซะหน่อยเอาซะหน่อย
เพราะว่าจ๋ามันก็มาดีเลยอ่ะ
ดีเหรอครับครับ
เอาจริงๆไหมล่ะ
เอาจริงๆดิครับ
ก็พอๆกันน่ะ มีข้อผิดพลาดมีข้อดีพอๆกันเลยในวันนี้ทั้งกวางขาวทั้งจ๊ะจ๋าเลย นะ
แต่พี่ชมจ๋าก่อนนะว่าวันนี้ถ้าเทียบกันจริงๆนะเนื้อเสียงของจ๋าแข็งแรงนะ เนื้อเสียงของเขาถ้าเกิดว่าเขาแม่นเนี่ยน่ากลัวเลยนะในวันนี้
มันแล้วเพลงจ๋าในวันนี้ก็เป็นเพลงยากนะ
เพลงยากโน้ตมันไม่ปกติ
แล้วโดยเฉพาะเกริ่นหัวขึ้นมา อันนี้ยากมากเลยถ้าสมาธิไม่ดีนี่ไปเลยนะหลายคนเลยใช่ มันจะต้องให้ลงห้องดนตรีด้วยในวันนี้
พอได้แล้วกลับมาเป็นตัวเอง1 2 3ปิ้ง
เอามากวางขาวออกมาเลยครับมา ใครเป็นผู้ชนะนะครับเดี๋ยวเราจะได้รู้กันแล้วนะครับกวางขาวจะได้ 5,000 บาทกลับบ้านไปหรือไม่คณะกรรมการต้องตัดสินใจครับ
นั่งนับนอนนับวันลูกจะรับปริญญา จะพวกดูดฟินยา อย่าคบอย่าค้ามันเนอะพี่นะ
จากดอกไม้ภูทรมาเป็นดอกนีออนบานคำตะวันลาท้องฟ้ามืดดำเวลาชีวิตก็ผลิดอกออกฝัน
ถ้าพร้อมแล้ว ชูป้ายครับ โอ้ยวันนี้ไม่เอกฉันท์นะครับกวางขาวเป็นผู้ชนะรับไป 5,000 บาท
แต่ถือว่าฝั่งดาวของเรากระเตื้องขึ้นนะครั้งที่แล้วนี่30 30 30อันเนี้ย
21 21นะ
เขากระเตื้องขึ้นนะ
นี่วันนี้ขอบคุณน้องกวางขาวค่ะ ผู้แข่งขันของเราเธอเป็นสาวนักเต้นนะครับน้องแอมครับ
เจอพี่โน่บ่อยไหมลูก
เจอบ่อย
ไม่มีทางเจอไอ้นุ้ยอ่ะ
ปวดเมื่อยบ่อยไปนวด
ผัวหนูชอบหมอนวดแก่ๆเขาชอบเอ๊ะทำไมนะแล้วเราเห็นทำไมไม่ห้ามเขาอ่ะ
ก็มันไปกับนี่ละ